สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 22 มกราคม 2566 นะครับเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทย7สีมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจสื่อมวลท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทย7สีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 22 มกราคม 2566 นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกุมารเวททอตอกุดน้ำใสพิกัด109 ปอนด์นะครับคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสวนหลวงรถยกพิกัด110 ปอนด์นะครับและคู่ที่3นะครับเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือยกคีรี TN มวยไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสยามจอพัทริยาสุรินทร์นะครับพิกัด118 ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือป้อมเพชร PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดกฤษดาสอสมหมายพิกัด131 ปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @pk24 พักยกระบบใหม่นะครับมีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดีนะครับ @pk24 และอย่าลืมบอกว่ามุมสังเวียนแนะนำมาด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหานะครับ ราคาทางไลน์นะครับเป็นไลน์พิมพ์นะครับก็ลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับโดยที่เราส่งราคาทางไลน์นะครับเป็นไลน์พิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับส่งมวยไทย5ยกอย่างเดียวนะครับสนใจก็ลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกันได้นะครับสมัครวันนี้ก็150 บาทดูได้4สัปดาห์4อาทิตย์นะครับก็ถ้าสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานดูนะครับโดยที่ ID ไลน์จะขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับถ้าใครสนใจราคาทางไลน์นะครับแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 22 มกราคม 2566 นะครับเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้ก็เป็นมวยไทย7สีล้วนๆนะครับมาเริ่มที่คู่ที่1เลยนะครับคู่ที่1ฝ่ายแดงก็คือเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรนะครับหรือว่าเดชไพศาลแฟมิลี่นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกุมารเวททอต่อกุดน้ำใสนะครับหรือว่าพอพิเศษยิมนะครับพิกัด109 ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรนำชัยนี้เป็นนักชกจากจังหวัดขอนแก่นวัย 19 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติพันธมิตรนะครับมีทางด้านเสียเติ้ลเกียรติพันธมิตรนะครับหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องตีนหน้าแรงนะครับเตะขวาต่อยขวานะครับปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับไล่แขนขวางแทงรุนแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรนำชัยมีแพ้น็อกยก4เป็กปตททองทวีนะครับที่ตะวันนาบางกะปินะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนสภาเพชรสิงห์สมัยนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนพุทธน้ำดื่มหมี77นะครับที่เวทีช่อง74นะครับฟอร์มหลังนี้3ฟอร์มสุดท้ายนะครับชนะ1ไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไป2ไฟนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกุมารเวทนี้เป็นนักชกจากอุดรธานีนะครับวัย 28 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ทตกุดน้ำใสนะครับหรือว่าคงพิเศษยิมนะครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับมีคูโบนะครับทตกุดน้ำใสน้ำพองขอนแก่นนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะร่วมกับคุณวิทวินนะครับคงพิเศษนะครับเป็นผู้จัดการและก็หัวหน้าคณะร่วมกันนะครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับวงในปั้มตีเหนียวแน่นนะครับไล่แขนขวางแทงนะครับ บู๊สู้ดุดันนะครับฟอร์มหลังๆนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับโดยที่3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับกุมารเวทก็มีชนะคะแนนเจมส์ศักดิ์เพชรสมนึกนะครับที่เวทีราชดำเนินหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนพุทธน้ำดื่มหมี77นะครับที่เวทีตะวันนาบางกะปินะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนแก้วนาคาอบจนครพนมนะครับที่จังหวัดนครพนมนะครับในศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรที่จังหวัดนครพนมนะครับ3ไฟหลังสุดนี้ก็ใกล้เคียงกันนะครับชนะ1ไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไป2ไฟนะครับเรียกว่าถ้าเทียบกันที่ฟอร์มการชกนี่ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่ขี้สูสีเลยนะครับแต่วันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรนะครับก็ดูว่าฟอร์มอาจจะดูใกล้เคียงกันนะครับชื่อมวยนี่ก็น่าจะใกล้เคียงกันด้วยนะครับแต่ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับ เพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรนะครับดูอาวุธดูหลากหลายกว่านะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี้ประเภทอาวุธรุนแรงเหมือนกันนะครับเตะขวาต่อยขวานะครับหมัดหนักศอกแรงเหมือนกันนะครับแต่ว่าปลายๆผมมองว่าความหลากหลายน่าจะอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรนะครับดูหลากหลายกว่านะครับปลายๆน่าจะเอาชนะกุมารเวททอต่อกุดน้ำใสนะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรครับ มาถึงคู่ที่2นะครับก็เป็นคู่ค้ำของรายการนะครับแล้วก็เป็นการแก้มือล้างตากันนะครับฝ่ายแตกหักนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพนะครับหรือว่าลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับหรือว่าพันนารายธีระพระบาทนะครับ หรือว่าล่าสุดนะครับก็ใช้สอโสพิษมานะครับฝ่ายนี้ใช้สอสละชีพนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสวนหลวงรถยกนะครับหรือว่าสอสุชาดานะครับพิกัด110 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรป่าศักดิ์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดลพบุรีวัย 16 ปีนะครับไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับมีคมเพชรลูกพระบาทดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีนายกจำเริญสละชีพนะครับนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักสัตว์แข้งขวาแรงนะครับเข่าในล็อกลัดตีเหนียวนะครับบูสู้ดุดันนะครับหน้าเสือบรรยากาศดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับสถิติเก่าๆนะครับเคยพบกันมาแล้ว2ครั้งผัดแพ้ชนะกันมาคนละครั้งด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเพชรป่าศักก็มีแพ้คะแนนเป็กปตททองทวีที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนเพชรสวนหลวงรถยกที่ราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้แก้แค้นเอาชนะคะแนนเพชรสวนหลวงรถยกนะครับที่เวทีช่อง7-4นะครับ3ฟอร์มหลังสุดนี้ก็แพ้ไป2แล้วก็ชนะ1ไฟนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนี่เป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับวัย 16 ปีฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์สารวัตรเสือนะครับมีผู้ใหญ่ไพโรจน์พันโพเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีพันตำรวจตรีมานิตสุมมาศนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรนะครับเพชรนี่เป็นมวยขวาเช่นเดียวกันนะครับครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับของรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับบูสู้ดุดันนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่เรียนแจ้งนะครับเคยผัดแพ้ชนะกันมาคนละ1ฝ่ายนะครับ3ไฟหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรก็มีชนะคะแนนแสนกล้านะครับหนุ่มบางกระดีนะครับที่ราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเพชรป่าศักดิ์สโสพิษที่ราชดำเนินล่าสุดนี้สรุปแพ้คะแนนเพชรป่าศักดิ์สสละชีพนะครับที่เวทีช่อง7 4 3ฟอร์มหลังสุดนี้ชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ฝ่ายนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกนะครับแต่ว่าสถิติคู่นี้นะครับสูสีกันมากเลยนะครับไฟแรกนี่ ที่พบกันมาแล้ว2ครั้งนะครับผัดแพ้ชนะกันมานะครับไฟแรกที่ราชดำเนินนะครับเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรชนะคะแนนมาที่ราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้ชกกันที่เวทีช่อง7-4นะครับก็เป็นทางด้านเพชรป่าศักดิ์ที่แก้แค้นเอาชนะคะแนนมาได้นะครับเรียกว่าสถิติคู่นี้นะครับผัดแพ้ชนะกันมาคนละ1ฝ่ายนะครับฝ่ายนี้น่าจะเป็นฝ่ายแตกหักนะครับใครชนะก็จะมีสถิติที่ดูเหนือกว่านะครับถ้าชกเวทีอื่นนี่น่าจะใกล้เคียงกันครับเรื่องบรรยากาศนะครับแต่พอมาชกที่ช่อง7-4นะครับผมดูว่าบรรยากาศของทางด้านเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพนะครับมีทีมงานประธานวอนะครับนายกด้งนะครับให้การสนับสนุนนะครับดันหน้าเสือผมดูว่าบรรยากาศของทางด้านฝ่ายแดงดูได้เปรียบนะครับดูดีกว่านะครับอาวุธอาจจะใกล้เคียงกันคู่ขี้สูสีแต่ว่าบรรยากาศของทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วกว่านะครับวันนี้ก็ยังมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพนะครับวันนี้น่าจะเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรสวนหลวงลดยกนะครับไปได้แบบสนุกบุดหวิดคู่ขี้สูสีนะครับพร้อมกับทำสถิติชนะ2แพ้1ได้สำเร็จนะครับคู่ที่2นะครับของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพครับ มาถึงคู่ที่3ครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงคือหยกคีรี TN มวยไทยนะครับหรือว่าสอเพชรจำรัดนะครับหรือว่าชื่อเก่าเพชรทวัฒน์พุ่มพันธ์ม่วงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสยามจอพัทยาสุรินทร์นะครับหรือว่าสกลมวยตู้หรือว่าจอพัทยากีฬาสยามนะครับพิกัด118 ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับ หยกคีรีก็เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์วัย 23 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ TN มวยไทยนะครับมีทางด้านนกน้อย TN มวยไทยหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องเข่าในเหนียวเตะต่อยแรงนะครับปั้มตีรุนแรงนะครับคล้องคอกดตีเด้งตีนะครับเป็นมวยเข่าทรงแข็งแรงนะครับกระดูกดีนะครับก็ถือว่ากระดูกดีแต่ว่ารูปร่างชกจะดูเสียเปรียบคู่ต่อสู้นะครับหลายๆไฟที่ผ่านมานะครับเพราะว่าเป็นมวยรูปร่างเล็กเตี้ยสั้นนะครับชกกับใครนี่ค่อนข้างจะเสียเปรียบรูปร่างนะครับไฟนี้ก็ยังดูเสียเปรียบรูปร่างการชกอยู่ดีนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับหยกคีรีก็มีแพ้คะแนนสตางค์ทองช.5พยัคฆ์ที่ตะวันนาบางกะปินะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนเพชรน้องเนยนกเขากม11ที่เวทีตะวันนานะครับล่าสุดก็ย้ำแค้นชนะคะแนนเพชรน้องเนยนกเขากม11ที่เวทีตะวันนาอีกครั้งนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงแพ้1ไฟแล้วก็ชนะไป2ไฟนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสยามนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์เช่นเดียวกันนะครับดาร์บี้ไฟเมืองสุรินทร์นะครับวัย 17 ปีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่จอพัทยาที่จังหวัดสุรินทร์นะครับมีคุณอิทธิชัยอินทยุงนะครับหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเพชรสยามนี่เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงไล่แขนล็อกลัดตีเหนียวแน่นนะครับหมัดศอกรุนแรงเลยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มีแพ้คะแนนพยัคฆ์จิ๋วนะครับกีฬาสปอร์ตนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนวุฒิกรส่วนน้ำทานคีรีที่ตะวันนานะครับล่าสุดนี้แจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะคะแนนทหารเอกนายกเอท่าสารานะครับที่เวทีช่อง7 4 3ฟอร์มหลังสุดนี้แพ้ไป2ไฟนะครับแล้วก็ชนะเพียงแค่1ไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับหยกคีรีฟอร์มจะดูดีกว่านะครับฟอร์มดูได้เปรียบชื่อมวยก็มาก่อนด้วยนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงรูปร่างช่วงชกนี้อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสยามจอพัทยาจะดูได้เปรียบเรื่องรูปร่างการชกนะครับฟอร์มอาจจะดูเป็นรองชื่อมวยก็อาจจะมาที่หลังนะครับแต่ดูว่าอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับผมวันนี้ผมกำลังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสยามจอพัทยาสุรินทร์นะครับดูว่าสูงกว่ายาวกว่านะครับอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายนะครับดักออกแข้งซ้ายแล้วก็วนนะครับดูว่าปลายๆผมดูว่าอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนแล้วก็น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างหยกคีรี TN มวยไทยนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่3นะครับรองคู่เอกของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสยามจอพัทยาสุรินทร์ครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงนะครับป้อมเพชร PK แสนชัยมวยไทยยิมหรือว่าสิทธิ์หนุ่มน้อยหรือว่า VK เขาใหญ่นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดกฤษดาสอสมหมายนะครับหรือว่ายุทธชนบุรีหรือว่าเงาะบางกะปินะครับพิกัด131 ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับป้อมเพชรนี้ก็เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์วัย 25 ปีนะครับเที่ยวนี้นะครับไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีทางด้านเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองครับผู้จัดการหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดไล่แขนปั้มตีนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงหลักเหลี่ยมดีเก๋ากระดูกดีนะครับแต่ว่าหยุดไปนานนะครับเหลือจากเวทีเมืองกรุงไปเกือบ2 ปีเต็มเลยนะครับแต่ก็ถือว่ากระดูกค่อนข้างดีนะครับปะทะกระเบยใหญ่มาเยอะเลยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงป้อมเพชรก็มีแพ้คะแนนโยธิน FA Group นะครับที่เวทีรังสิตนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนธงน้อยลูกบ้านใหญ่ที่เวทีรังสิตนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปาจีนนะครับที่เวทีอตก3นะครับในศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนี้ก็แพ้1ไฟแล้วก็ชนะไปถึง2ไฟเลยนะครับแต่ว่าไฟสุดท้ายที่ชนะเพชรรุ่งเรืองนะครับก็เดือนเมษายนปี64ปีก่อนนั้นประมาณเกือบ2 ปีเลยนะครับเท่ากับว่าทางด้านฝ่ายแดงป้อมเพชรนี่เหลือเวทีไปเกือบ2 ปีเลยนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ได้ข่าวว่าไปหายใจไว้ที่เวทีภูธร1ไฟนะครับเมื่อกลางปี65ที่ผ่านมานะครับแต่ก็มีกระแสดราม่าตามมาค่อนข้างแรงนะครับเนื่องจากว่าต้นสังกัดเดิมนะครับนั่นก็คือศิษย์หนุ่มน้อยนะครับหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะครับไม่พอใจนะครับที่ทางด้านป้อมเพชรนะครับแจ้งกับต้นสังกัดเดิมว่าจะขอเลิกมวยนะครับทางต้นสังกัดเดิมก็ไม่ว่าอะไรนะครับแต่ว่าล่าสุดช่วงกลางปี65นะครับไปขึ้นชกที่เวทีภูธรนะครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับทำให้ต้นสังกัดเดิมไม่พอใจนะครับก็มีกระแสดราม่าตามมาค่อนข้างเยอะนะครับทางด้าน หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะครับก็จะเอาเรื่องทางด้านป้อมเพชร PK แสนชัยนะครับเนื่องจากว่าแอบขึ้นไปชกโดยไม่ขออนุญาตนะครับรวมไปถึงคณะผู้จัดด้วยนะครับก็มีกระแสดราม่าตามมาค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้เคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วนะครับทางด้านป้อมเพชรนี่ก็ กลับมาชกมวยอีกครั้งนะครับในรูปแบบ5ยกนะครับก็มาพระสีเสื้อนะครับ PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับแล้วก็อยู่ในความดูแลของเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับก็เคลียร์ใจกันปัญหาเคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฝ่ายน้ำเงินนี้ก็เป็นยอดกฤษดาสสมหมายนี่ก็เป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับวัย31 ปีนะครับไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสสมหมายนะครับมีเสี่ยสมหมายสกุลเมตตานะครับประธานกลุ่มพลังใหม่นะครับผู้หน้าคณะและก็เป็นผู้จัดการนะครับยอดกฤษดานี่เป็นมวยขวานะครับเขาเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาคล้องคอแทงยัดไส้แรงนะครับบูดุดันหมัดศอกรุนแรงกระดูกดีนะครับกระดูกนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับแต่ว่าจะเสียเปรียบเรื่องรูปร่างนะครับเพราะว่ายอดกฤษดานี่จะเป็นมวยประเภทรูปร่างเตี้ยสั้นบูเปิดเกมชวนทะเลาะปอดใหญ่ปลายแรงชกกับใครนี่จะไม่ค่อยจะได้เปรียบเรื่องรูปร่างนะครับจะเสียเปรียบเรื่องรูปร่างซะส่วนใหญ่เลยนะครับแต่ว่าใช้เรื่องหัวจิตหัวใจเปิดเกมชวนทะเลาะนะครับสุดท้ายก็พลิกเอาชนะคะแนนมาได้หลายๆไฟนะครับช่วงหลังหายไปนะครับแล้วก็กลับมาในภาคนี้ก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็ชกเป็นประจำสม่ำเสมอที่เวทีเมืองกรุงดูว่าร่างกายดูดีกว่านะครับ 3 ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินยอดกฤษดาก็ชนะน็อกยก3คัมภีร์เทวดานายกเอกอั้งลิมนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนตีโต้สสต้อย8ริ้วที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดนี้แพ้แตกยก2นะครับ ให้กับกิ่งซางเล็กต่อหลัก2ที่เวทีราชดำเนินนะครับในศึกราชดำเนิน RWS World Series นะครับก็วันนั้นแพ้แตกนะครับกรรมการจับแพ้แตกไปในไฟล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงิน3ไฟหลังสุดก็ชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับป้อมเพชรพีเคแสนชัยจะดูได้เปรียบเรื่องรูปร่างสรีระนะครับแล้วก็หลักเหลี่ยมความเป็นมวยก็ดูอาจจะดูได้เปรียบนะครับแต่ว่าพูดถึงสภาพร่างกายนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่จะดูดีกว่านะครับเตี้ยกว่าสั้นกว่านะครับต้นๆอาจจะดูอึดอัดนะครับแต่ปลายๆผมมองว่ายืนระยะได้มั่นคงกว่าแน่นอนนะครับบทเบียด เดินบทเดินเบียดเดินบี้ไปเรื่อยๆนะครับพอดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับป้อมเพชรนี่เหลือเวทีจากเวทีเมืองกรุงไป1ปีกับอีก9เดือนเลยนะครับเกือบ2ปีเลยนะครับอาจจะได้กลับไปหายใจที่เวทีภูธร1ไฟนะครับแต่ก็ถ้าพูดถึงในเวทีเมืองกรุงนี่หายไป1ปีกับอีก9เดือนเกือบ2ปีเลยนะครับโดนบทโดนเบียดโดนบี้หนักๆนี่ไปปลายอาจจะมีแกว่งมียุบมีย่นให้เห็นนะครับก็น่าจะเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเดินบทเดินบี้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับไปปลายผมมองว่าป้อมเพชรไฟนี้ผมมองว่าน่าจะมาเคาะสนิมนะครับเพื่อเรียกความมั่นใจให้กับร่างกายในไฟต่อๆไปมากกว่านะครับไฟนี้น่าจะเป็นการเคาะสนิมร่างกายอาจจะดูยังไม่เต็มร้อยนะครับการยืนระยะน่าจะยังไม่มั่นคงนะครับไปปลายน่าจะเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดกฤษดาสอสมหมายเตี้ยกว่าสั้นกว่าต้นๆอาจจะดูอึดอัดนะครับไปปลายผมมองว่ายืนระยะได้มั่นคงกว่าน่าจะบดเบียดนะครับเอาชนะคะแนนทางด้านป้อมเพชรพีเคแสนใหญ่มองดูว่าไปปลายน่าจะยุบให้เห็นนะครับแล้วก็เบียดเอาชนะคะแนนป้อมเพชรพีเคแสนชัยไปได้แบบสนุกคู่ขี้นะครับคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดกฤษดาสอสมหมายนะครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรนะครับดูว่าหลากหลายกว่านะครับส่วนคู่ที่2นะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพนะครับบรรยากาศหน้าเสือดูได้เปรียบนะครับส่วนคู่ที่3นะครับรองคู่เอกมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสยามจอพัทริยาสุรินนะครับดูว่าใหญ่ยาวกว่าครับส่วนคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดกฤษดาสอสมหมายนะครับดูว่าร่างกายดูดีกว่าครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับแล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ